แปด บทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสียัง วิหารติ อิสิปตเน มิคทาเย ตตระโข ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุ อามันเตสิ เทวเม ภิกขเว อันตาปัพพชิเตนะ นะเสวิตัพพาโยจานังกาเมสุกามะสุขัลลิกายุนุโคหิโนสัมโมคโมปูทุชานิโกอนาริโยอนัตถสานิโกโยจามังอัตตลกิมะ มถานุโยทุกขะ ทุกโขอนาริโยอนัตถสันทิโตเอเตเตภิกขเว อุโภอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพนายะทิพายายะสังวัตติกตมาจัสสะภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะ สังวัตติอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยถิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโม สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาค เตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกะปริเทวทุกขโทมนุสสุ ปายาสปิทุกขาอปิยเปหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกขังยัมปิฉังนะละภิตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัจจุปทานะนขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโย อริยสัจจังยายังตัณหาปโนภพิกาอนันทิ ราคะชาสหตาตตระตตาภินันทินีเสยถิทางกามตัณหาภวตัณหาภิวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโย จัต ตัสสะเยวะตัณหายะอาเสสวิราคะนิโรโธยาโคปริตินิสักโคปุติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังอเยวะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยถิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจา สัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวาจาสัมมายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกขังอริยสัจจังปริยายันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติ เมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเม จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกข สมุทัยโย อริยสัจจัง ปหาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโย อริยสัจจังปะ หินันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกข นิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัง สัจจิจาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกัตตัมเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวะกีวันจะเม ภิกขเวอุเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปฏิปัฏฐังภวาสกาลังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวะตาวาหังภิกขเวทัสเสวะเกโลเกสมาระเกสพมะเกสัสสะพามนิยาปาชายะสัทเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ยะโตจักโขเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปวิติตังภวาสกาลังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิยถานังภิกขเว สัทเทวะเกโลเกสมาละเกสัพพมะเกสัสสะพามนิยาปชายะเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญญาสิงญาณัญจาปานะเพวะทัสสะอุทปาทิอกุมปาเมวิติอายมันติตาชาตินาทินาปุนะทโวติอิมะทโวจะภควาอันตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควันโตภาสิตังอภินันทุงอิเมนิจะปนังเวยากาลนัสมิงพัญญมาเนอมะ อายมะโตโกนทัญญสาวิรชังมีตมารังธัมมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทัยยังคัมสัมพันตังทิโรธธัมมันติภวติเตจะภควาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธามนุสสาเวสุงเอวังภควาภาราณสียังอิสิปตเนภิกขทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปปิยตังอปติวัติยังสัมมาเนวนาพามะเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาภุมนาวาเคนะจิวะโลกัสมิจิภุมานังเทวานังสัทธังสุตวา จาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวายาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยาวานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมารตินา เทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมารตินังเทวานังสัทธังสุตวาปารานิมมะวตะสวัทิยาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปารานิมมิจะ วสวนังวัฏฐินังเทวานังสัทธังสุตวา ธัมมกายิกาเทวกาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควาภาราณสียังอิสิปตเนมิขทาเยอนุตตรังธัมมจักกังภวติตังตัมอปปติวัติยังสมาเนนะวาพาเมนะวาเทเวนะ วามาเรนะวาพัมมุนาวาเกนะจิวาโลกมินติอิติหะเตนะขะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพัมมโลกาสัทโทอัปภะปุคคัจฉิอายัญจะทัสสะสะหสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัมปะมาโนจะโอราโลโอภาโสโลเกปาตุระโหสิ อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอาทาโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิภคโพ วัตโพโอนกันโยอัญญาสิวโตโกนทัญโยติอิติหินังอายัตมะโตโกนทัญญสะอัญญาโกนทัญโยเตวนะนามังอโหสิติเก้าพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสิบธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัตตตเวทิตัพโวพินยูหีติสิบเอ็ดสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะหิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริปุคละเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนโย ปาหุเนโย ทักขิเนโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ สิบสองสักกตวาสักกตวาพุทธรัตนังโอทัถัง อุตตมังวรังอีตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปัสสเมนตุเตสักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปาริลาหูสัปปมังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพภยาบูปัสสเมนตุเตสักขตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตชนะโสทินาสันตุนัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวุปัสสเมนตุเต สิบสามพระคาถาชินบัญชรทยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินยาสกา สัพเพปฏิติตาไมหังมัทเกเตมุริสลาสีเถปฏิติโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิติโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโลหาทเยเมอนารุโทสาลีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคัสมิง โมคคัลลาโน จะ วามะเก ทักขิเณ สวเน มัยหัง อาสุง อานันทะราหุลา กัสสโป จะ มหานาโม อุภาสุง วาโม วามโสตะเก เกสโต ปิติภาคัสมิง สุริโยวะปภังกโร นิสินโน สิริสัมปันโน โสภิโต มุนิปุงคะโว กุมารสัปโปเถโว มเหสีจิตตวาทโก โสไมหัง ทวัฒเนนิจัง ปฏิภาธิคุณากโร ปุณโณ อังคุลิมาโล จะ อุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นราเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินสาวกา เอตาสีสิมหาเถรา ชิลวันโตชิโนรสา ชลันตาสีลเตเชนะ อังคะมังเทสุขันธิตา รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตสุตตัง ทชะคังมัชโตอาสิ วาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมบะปริตัญจะ อาตานาติยสุตกัง อากาเสชชนังอาสิ เสสาปาการสัญชิตา ชินานา รวสังยุตตา สัตตปังการวะตัตตา วาตาปิตาทิสัญชาตา พาหิรัชชตุปัทถวา อาเสสาวิจนังยันตุ อนันตชิยเตระสา วัสโตเตเมสกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชรมัชฌมิหิ วิหารันตังมหิตะเล สทาปาเลน ตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุขโตสุรโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาปาลิโตจารามิชินะปัญชเลติ สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสสมะพินิมิตสาวุธันตังคีเมขลัง อุติตะโคราสะเสนะมารังทานาทิมาธัมมชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกะภะพิยุนิชิตะสัพพะรติง โคลัมปะนาละวะกะมัคคะหัตถยะขังขันธีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิริงขชาวลังอติปัตตภูตังคาวจิกะมะกะ มะสีนาวะสุธารุนันตังเมตตัมพุเสกะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุกิตะขัตถมติหัตถสุธารุนังตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิเทภิกังขะตะมโนชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานะกัฏฐพุทธลังอิวะสัพพินิยาจินจายะพุทธ วจนังชนากายมัชเชเสนเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายามติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตะมะนังอติหัตถภูทังปัญญาปทีริโกปชิตวามุนินโท ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทาภุชคังพิสุทังมหิทธิงปุตเตนะเถระภุชาเคนะธมาปยันโตอิทุปเทสะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหิหิตถิภุชะเคนะสุทธหัตถัง ธัมมวิสุทธิชุติปิติภกาพิธานังญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชะมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถาโยวาจโนทิทะคิเนชรเตมะตันทีหิตวานะเนกะวิวิธานิปุตตะ จุปัฏฐวานิโมกขังสุขังอธิคเมยะนโรสปัญโย มหาการุณิโกอธิฐานาโถหิตายะสัพพาปานิตังปุเรตวาปารมีสัพเพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูแลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหติชยสุชยมังคะเล อปาราชิตะปัตลังเกสีเสปัทวีโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอัตตปัตโตปะโมทติ สุนัขขตังสุมังคลังสุภาปตังสุติหิตัง สุขโนสุมุทโธ สุยิทังหัปมะมาจาริสุปทักขินังกัมมะกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะลภันตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสถาโสถิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมภธัมมานุภาเวนัสถาโสถิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมภสังฆานุภาเวนัสถาโสถิภวันตุเต สิบห้า ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลคะหิงตหิงตาธัมมะทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรเทนะวิหารมัทะเลเถราจะมัชฌานวัสกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุปสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสระ สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยจะหัตถละสัมภวา สังเสคชาตาอัทโวปตาปิตานินญานิกังธัมมวรังปฏิตเตสัมเบเบทุกขสักโรตุสักขยัง ถาตุจิรังตะสตังธัมโมธัมมัตวราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคคโววะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขโตสัทธโมสัมเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยะสัมเพอริยปะเวทิเตปสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนธัมมาทารังปเวสันโตกาเลเทโวปวัสสันตุ วุฒิภาวายนะสัทธานะสมิทธังเนตุเมธานิง มาตาปิตาจะอรชังนิจังรักขันตุปุตตรัง เอวังธัมเมนะราชาโนปัจชังรักขันตุสัพพทา สิบหก เทวดาอุย เทวตาอุยโยชนะ อุยชนะคาถา ทุกขป ทุกขปัตตาจนิทุกขา พยปัตตาจนิพยา โสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภะ สัมภตังปุญญสัมปทัง สัมเพเทวานุโมทันตุสัมเพสัมปติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายะขีรังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตา สิบเจ็ด สุมังคลังคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัมภะธัมมานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัมภะเทสังฆานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธมิสัพพโสสัพเพสัพพุทธาปรปัตตาปัจเจนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขันพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขันพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขันพันธมิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจาธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระพุทธายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จทุกประการเทอญ